โอเคนะครับ วันนี้ผมไปลงแรงค์มาแล้วผมก็เจอโปรนะครับ มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆผมรู้สึกยังไงเมื่อเจอโปรในแรงค์นะครับ
เอ้ย เดี๋ยว
หลบได้หลบนะครับ
เฮ้ยอย่า นะไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่กล้าวิ่งไปเลยอะ ดูดิเอาอีกแล้วยังไม่ขึ้นวงเลยเหลือ27คนแล้ว เจอโปรสองตาติดเลยเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ
โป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  เกมนี้ต้องมีแต่คนแอบแน่ๆเลย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว ฆ่าอีกแล้วรหัสเวลอะไรเนี่ยมันชื่อรหัสเวลอะไรเนี่ย รหัสเวลรหัสเวลรหัสอะไรวะ มันชื่อรหัสอะไรนั่นแหละชื่ออะ
เดี๋ยวรอมันฆ่าตัวต่อไปก่อน
โปรสองตาติดเลยเหรอถามจริง
ราชาโป
เฮ้ยมัน เนี่ยเอาอีกแล้วยิงหัว แล้วมันไม่ใช่แล้วเอาอีกแล้ว ยิงหัว
ใครอะ
โอ้โห
ยิงหัว ยิงหัวอย่างเดียวเลยจ้าไม่มีตัวเลยจ้า
รัว
ยิงหัวมันมาเลยค่ะ10ตัวแล้วมั้งไอ้สัตว์
ๆ
โอ้โห
อาจจะเป็นแบบอาจารย์อายุ
โประบาดอีกแล้ว
คน
ใครจะไปรู้
เราจะ
เขาอาจจะเป็นอาจารย์อายุเคก็ได้
โอ้โห
เอาอีกแล้วค่ะยิงหัวอีกแล้วครับจังหวะนี้ก็คือ
แบบนี้
ขนลุกอะ เจอโปรสองเกมเลยเหรอ
คนอะไรจะมาโชค
ผมไม่อยู่แล้ว
ดีขนาดนี้อะ
คนอะไรจะเก่งได้ขนาด
อืมลงโปรแกรมโปรแม่งเลย
No, God! No, God, please, no!
อ้าว
No!
เฮ้ย
พี่บีม
No!
ว่ามา
ตัวหน้าต่อตาอื้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะร้องไห้เออ มา จอไว้เลยไอ้สัตว์
ผมอัด ผมอัดไว้อยู่ผมอัดไว้อยู่ อ้าวมันวับไปแล้วอ้าวมันวับไปแล้ว ระวังนะมันวับมาแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้
โอ้
ย
เอ้ย รายงานเลย
รายงานราย เอ้ามันมีเพื่อน
อาด โอ้
โอ้ รายงานเพื่อน
เหี้ย
โอ้โหโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย